วันนี้จะมาแนะนำวิธีต่อไหมนะคะ ที่เราถักไปแล้วเกิดไหมมันหมดขึ้น ระหว่างการถักแบบนี้ค่ะ ไหมมันหมด เราก็สามารถต่อเข้าไปได้ การต่อไหม ไม่ว่าจะเป็นเชือกร่มไหมพรมนะคะ แนะนำว่าเขาไม่นิยมการผูกคู่แบบนี้ เราจะซ่อนไหมเข้าไว้ในแถวนี้เลยนะคะ เราจะถักแบบซ่อนไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราผูกเนี่ย มันก็จะเป็นปมด้านในใช่ไหมคะ อันนี้คือเราจะไม่ป้องกันไม่ให้มันเกิดปมข้างใน เราก็จะใช้วิธีใช้หัวเข็มเนี่ยค่ะ สอดเข้าไป หลักสุดท้ายนะคะ สอดเข้าไป ทั้งตัวโซ่ โซ่บนแล้วก็ตัวหลัก เราก็จะได้2เส้นแบบนี้ถูกไหมคะ แล้วก็ เราก็จะใช้ไหมเส้นใหม่ เราเข้ามาต่อได้เลย โดยการเหลือเงื่อนไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็ถักต่อเข้าไปได้เลย จากนั้นเราก็ถักปกติเลยค่ะ ถักปกติเลย เนี่ยค่ะ ก็ควักธรรมดาไป อันนี้คือลายควักธรรมดานะคะ คอทอนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ถักไปเรื่อยๆ สัก 3-4 หลัก โดยการซ่อนเงื่อนของเศษไหมสีส้มกับสีเหลืองเนี่ยไว้ในหลัก ไว้ในแถวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะซ่อนไว้ นี่ค่ะ ซ่อนไว้เลย เกี่ยวทับไปเลย ได้ประมาณนี้ เราก็จะเห็นว่าเงื่อนสีเขียวของเราเนี่ยก็ยังอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องดึงเก็บเข้าไปในแถว การดึงเก็บเข้าไปในแถวก็ดึงเลยค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ดึงสีเขียวให้ไปเข้าไปอยู่ในแถว ส่วนสีส้มหลักแรกนี้มันดูแล้วมันจะ ดูหลวมๆหน่อยนึงนะคะ เราก็ ดึงให้เขาตึงนิดนึงเพื่อที่ว่าโซ่จะได้เท่าๆกันแล้วจะได้ไม่เป็นรูด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะดึงโซ่ให้เท่ากันแบบนี้ จากนั้นเราก็ถักต่อไปเลยนะคะ ถักไปเก็บไหมไปด้วย เก็บไหม2เส้นนี้ไปด้วยนะคะ ถักไปเลยค่ะ ควักธรรมดาไปเรื่อยๆจนสุดไหมโดยการซ่อนไหมไว้ข้างในนะคะ เนี่ย ซ่อนไหมไว้ เห็นไหมคะ เส้นไหมก็จะอยู่ด้านในนี้ ถักไปเรื่อยๆนะคะ ถักไปจนเก็บไหมทั้งหมดให้เรียบร้อย แล้วก็ต้องคอยดูด้านหลังด้วยนะคะว่า เวลาเราถักเนี่ย ปลายไหมของสองเส้นเนี่ยอาจจะมีการย่น และมีรอยเห็นไหมคะมีสีเขียวโผล่มาอย่างเงี้ยค่ะ งานก็จะดูไม่สวยงามแล้วก็จะดึง เลยนะคะดึงให้เรียบร้อยดึงให้ตึงดึงเชือกเขียวให้ตึง ก็คอยดึงนะคะเชือกเขียวเชือกส้ม คือคอยดึงปลายไหมที่เราเก็บไว้ข้างในค่ะเพื่อที่ว่ามันจะได้ตึง และ ตัวนี้ค่ะสองเส้นที่เราดามไว้อะมันเหมือนกับเราดามไว้นะคะ เก็บซ่อนไว้เพื่อความเรียบร้อยหนึ่งแล้วก็ มันจะเป็นลักษณะว่ามันช่วยเราในลักษณะของการดามตัวกระเป๋าอะค่ะให้อยู่ทรงเพราะว่ามันจะมีความหนาความแข็งอยู่ เนี่ยค่ะ มันช่วยดันดามให้ตัวกระเป๋าอยู่ทรงด้วยนะคะเนี่ยค่ะเราเก็บจนสุดปลายไหมแบบนี้ใช่ไหมคะก็เก็บไปเรื่อยๆเก็บให้หมดเลย เก็บให้เรียบร้อยนะคะ ก็ถักต่อไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะถักไปเรื่อยๆเลย ทีนี้มันก็จะเหลือเห็นไหมคะมันก็จะเหลืออยู่เหลือเศษปลายอยู่นิดนึง แล้วก็ บางทีเราก็จะมองเห็นว่าสีที่เราดึงไม่ตึงเนี่ยมันก็ยังโผล่อยู่เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกัน ดึงให้เขา เก็บเข้าไปข้างในให้มิดมองให้เห็น ไม่ค่อยชัดเลยเนี่ยค่ะมันก็จะเก็บเข้าไปข้างในแล้วก็จะเหลือเงื่อนแบบนี้ใช่ไหมคะพอเหลือเงื่อนแบบนี้เนี่ย เราก็จะใช้วิธีตัด นะคะตัดให้ชิดไปเลยค่ะ ตัดให้ชิดไปเลย เนี้ยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่า กระเป๋าของเราจะหลุดลุ่ยจะลันนะคะเพราะว่าเราเก็บ ปลายไหมอะมายาวมากแล้วไม่ต้องกลัวจะลุ่ย มันแข็งแรงดีแล้วรัดแน่นดีแล้วนะคะ อย่างอันนี้กรณีที่เป็นเชือกร่มค่ะ เชือกร่มเนี่ยเขาจะมี มันรันนิดนึงนะคะเราก็จะใช้วิธีใช้ไฟแช็กค่ะ ใช้ไฟแช็กนี่แหละลนปลายให้เรียบร้อยนิดนึง เนี่ยค่ะ งานก็จะดูเรียบร้อยนะคะ เนี่ยอย่างพวกนี้บางทีมันเราเก็บไม่หมดอย่างเงี้ยค่ะ มันรัน เราก็จะเก็บให้เรียบร้อยจากนั้นก็ใช้วิธี นิดนึง เพื่อที่ให้งานเรียบร้อย เพราะฉะนั้นด้านในเนี่ยเราก็จะมอง เห็นความเรียบร้อยของงานนะคะไม่ค่อยมีรอยต่อ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นงานต่อสี เป็นงานเล่นสีสันนะคะ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ การเชื่อมสี การคิดว่าเราจะเอาสีไหนมาแมทกัน สีสดใส สีเข้ม สีอ่อนแล้วแต่จะชอบนะคะ เพื่อนๆสามารถถักได้ เศษไหมที่มีก็สามารถใช้ได้นะคะ ลองดูนะคะ การต่อไหมโดยวิธีนี้ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ